เอาจากเรื่องนี้เรื่องสลดใจเรื่องน่าเศร้าของสังคมไทยนะครับเราไปดูติดตามเรื่องที่มัน ยังคาราคาซังกันอยู่นะครับเกี่ยวกับบ้านเมืองเกี่ยวกับเรื่องเศรษฐกิจเรื่องแบงก์ชาตินะประธานบอร์ด นะเป็นยังไงกันบ้าง นะครับหลังจากที่ มี ข่าวออกมาว่าทางคณะกรรมการกฤษฎีกา3คณะที่ประชุมกันนะครับเรื่องคุณสมบัติของ ประธานบอร์ดแบงก์ชาติของคุณกิตติรัตน์เนี่ยและมีข่าวออกมาว่าคุณกิตติรัตน์เนี่ยไม่ผ่านคุณสมบัตินะครับ กระบวนการต่อไปจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับก็ต้องไปฟังทางประธานคณะกรรมการสรรหานะครับก็คือนายสถิตลิ่มพงษ์พันธ์ นะ นายสถิตลิ่มพงษ์พันธ์เนี่ยนะครับในฐานะประธานคณะกรรมการคัดเลือกประธานกรรมการและกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิธนาคารแห่งประเทศไทยหรือว่าบอร์ดแบงก์ชาติเนี่ยนะครับก็พูดถึงข่าวที่ว่านี้นะครับที่คณะกรรมการกฤษฎีกา3คณะมีความเห็นตรงกันว่านายกิตติรัตน์ ณ ระนองขาดคุณสมบัติ ในการถูกเสนอชื่อเป็นประธานบอร์ดธปท.คนใหม่ เพราะเคยเป็นประธานที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรีและพ้นจากตำแหน่งไม่ถึง1ปี บอกเรื่องนี้ต้องรอความชัดเจนของข่าวดังกล่าวอย่างเป็นทางการก่อนว่าเป็นความจริง หรือไม่นะครับถึงจะให้ความเห็นได้ตอนนี้ยังพูดอะไรไม่ได้ โดย ก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับนายสถิตเนี่ยก็บอกว่าอันนี้เขา ไทยโพสต์นะครับบอกไทยโพสต์ก็บอกนายสถิตเนี่ยได้ บอกว่าการเรียกประชุมของคณะกรรมการคัดเลือกทางกระทรวงการคลังเนี่ย ไม่มีสิทธิ์ที่จะมากำหนดให้คณะกรรมการคัดเลือก ประชุมได้ว่าจะประชุมกันเมื่อไหร่กระทรวงการคลังทำได้เพียงแค่ว่าต้องแจ้งมาเป็นทางการอย่างคณะกรรมการ คัดเลือกว่ากระทรวงการคลังมีความเห็นในเรื่องนี้ ในขั้นตอนต่อจากนี้นะอย่างไร ดังนั้นเนี่ยกระบวนการต่อจากนี้คณะกรรมการคัดเลือกก็คือรอกระทรวงการคลังแจ้งมาอย่างเป็นทางการ การแจ้งของกระทรวงการคลังเนี่ยคุณสถิตบอกมี2แนว 1 แจ้งมาว่าผู้ได้รับการเสนอชื่อขาดคุณสมบัติไม่สามารถเสนอชื่อให้ครม.พิจารณาเห็นชอบได้กับ2แจ้งว่าขอส่งชื่อมาใหม่ ให้คณะกรรมการคัดเลือกซึ่งถ้าหากกระทรวงการคลังไม่ส่งชื่อมาใหม่ คณะกรรมการคัดเลือกก็ต้องพิจารณาโหวตจากชื่อเดิมที่เหลืออยู่ที่ธนาคารแห่งประเทศไทยส่งชื่อมาให้นะครับ2ชื่อที่เหลือก็คือนายกุลิศสมบัติสิริอดีตปลัดกระทรวงพลังงานและก็อดีตอธิบดีกรมศุลกากรกับศาสตราจารย์ดร.สุรพลนิติไกรพจน์อดีตอธิการบดีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับ
ค่ะ มีการเปิดเผยของนี่เพิ่งพอดีเพิ่งเปิดดูของไทยโพสต์อันนี้น่าสนใจ พาดหัวข่าวบอกว่าเปิดภารกิจ กิตติรัตน์ในตำแหน่งที่ปรึกษาของนายก เพราะว่าถ้าหากว่าเราติดตามข่าวเราจะพบว่าสาเหตุที่ทำให้คณะกรรมการกฤษฎีกา ตีตกคุณสมบัติของคุณกิตติรัตน์เนี่ย เพราะมองว่าตำแหน่งที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรี ในตอนนั้นของคุณกิตติรัตน์ มีภารกิจหลายอย่างที่เข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับการกำหนดนโยบายค่ะ และมันมีเข้าไปแบบพัวพันเกี่ยวพันกับเรื่องของการเมือง จากการตรวจสอบบันทึกของสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกา
อืม
เรื่องลักษณะต้องห้ามของประธานกรรมการในคณะกรรมการแบงก์ชาติปรากฏข้อที่จริงเพิ่มเติม จากการชี้แจงของผู้แทนธนาคารแห่งประเทศไทยว่า ก่อนการได้รับการเสนอชื่อให้เป็นบุคคล ซึ่งสมควรได้รับการแต่งตั้งเป็นประธานบอร์ดแบงก์ชาติ นายก เคยได้รับการแต่งตั้งและปฏิบัติหน้าที่เป็นรองประธานกรรมการในคณะกรรมการด้านเศรษฐกิจของพรรคการเมืองหนึ่ง และภายหลังจากที่ลาออกจากการดำรงตำแหน่งดังกล่าวเมื่อ 30 สิงหาคม 66 นายกยังคงปฏิบัติภารกิจที่เกี่ยวข้องกับพรรคการเมืองนี้ โดยการเยี่ยมชมภาคการเกษตรและโคนมในนามพรรคการเมืองนี้ เมื่อวันที่ 1 กันยายน ปี 2566 ค่ะ และภายหลังจากที่ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นประธานที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรี ตามคำสั่งสำนักนายก ลงวันที่ 14 กันยายน 66 แล้ว นายกยังคงมีการปฏิบัติภารกิจและลงพื้นที่โดยสวมเสื้อที่มีสัญลักษณ์ของพรรคการเมืองนี้อยู่ เช่น การลงพื้นที่ติดตามภารกิจข้าวรักโลก เมื่อวันที่ 10 ตุลาคม 2566 นอกจากนี้ข้อที่จริงปรากฏว่าในการปฏิบัติหน้าที่ประธานที่ปรึกษาของนายก นายกมิได้มีหน้าที่และอำนาจเฉพาะแต่การให้คำปรึกษาเสนอความเห็น หรือเสนอข้อแนะตามที่นายกรัฐมนตรีมอบหมายแต่เพียงอย่างเดียว แต่ได้รับมอบหมายให้ดำเนินการในลักษณะควบคุมการบริหารราชการแผ่นดินให้เป็นไปตามนโยบายด้วย ดังเช่นการที่นายกมอบหมายและแต่งตั้งให้นายก ประธานที่ปรึกษาของนายก เป็นประธานกรรมการกำกับการแก้ไขหนี้สินของประชาชนรายย่อย ตามคำสั่งสำนักนายก ซึ่งนโยบายการแก้หนี้สินของประชาชนเป็นนโยบายที่พรรคการเมืองนี้ใช้ในการหาเสียง ตลอดจนเป็นนโยบายของคณะรัฐมนตรี ซึ่งนายกรัฐมนตรีในขณะนั้นแถลงต่อรัฐสภาด้วย ดังนั้นผู้ดำรงตำแหน่งประธานที่ปรึกษาของนายก ตามคำสั่งนายกที่ 234/66 ซึ่งปฏิบัติหน้าที่ประธานกรรมการกำกับการแก้ไขหนี้สินของประชาชนรายย่อย จึงถือได้ว่าเป็นผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองค่ะ เพราะได้รับการแต่งโดยเหตุผลและความสัมพันธ์ทางการเมือง
ครับ
และมีหน้าที่ควบคุมการบริหารราชการแผ่นดิน ให้เป็นไปตามนโยบายสำคัญของพรรคการเมืองและของรัฐบาลค่ะ ชัดเจนนะคะ
อันเนี้ย อันเนี้ยสำคัญคุณที่คุณหนิงเอามาขยายดีมากเลยเพราะว่าอะไรเพราะว่าตอนนี้มัน มีความพยายามจะทำให้เข้าใจหรือเข้าใจไปเองว่า สาเหตุที่คณะกรรมการกฤษฎีกาตีตกคุณสมบัติของคุณกิตติรัตน์เนี่ยเป็นเพราะว่าคุณกิตติรัตน์มีตำแหน่งเป็นที่ปรึกษาประธานที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรีคือไปโฟกัสว่าอ๋อเพราะเป็นที่ปรึกษาของก็เหมือนกับเป็นที่ปรึกษาตามตำแหน่งนะ โดยไม่ดูในรายละเอียดเนื้อในว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาพิจารณาถึงเนื้อในเลยว่า นอกจากตำแหน่งที่ปรึกษาของซึ่งคุณปกรณ์นิมประพันธ์เนี่ยเลขาคณะกรรมการกฤษฎีกาเคยให้สัมภาษณ์ว่าไอ้ตำแหน่งที่ปรึกษาของเนี่ย มันคือตำแหน่งที่โดยปกติแล้วเอาไว้พิมพ์นามบัตรเฉยๆไม่ได้มีอำนาจอะไร แต่ในรายละเอียดที่เขามีการพิจารณาเขาดูถึงว่านอกจากคุณกิตติรัตน์เนี่ยเป็นที่ปรึกษาของหรือเป็นประธานที่ปรึกษาของนายกแล้วเนี่ย พฤติการต่างๆกิจกรรมที่คุณกิตติรัตน์ไปทำหรือตำแหน่งอื่นๆที่ได้รับมอบหมายเนี่ยเช่นประธานอนุกรรมการแก้ไขปัญหาหนี้สินเนี่ยซึ่งเป็นนโยบายของพรรคการเมืองที่รัฐบาลเนี่ย นะเขาเอาตรงนี้มาประกอบด้วย ที่หยิบยกประเด็นนี้เพราะว่ามี บางคนพยายามจะเชื่อมโยงไปว่าอ้าวถ้าอย่างนั้นเนี่ย คุณเศรษฐพุทธ ผู้ว่าแบงค์ชาติคนปัจจุบันเนี้ย
อื ม
ก็เคยเป็นที่ปรึกษาของนายกประยุทธ์เหมือนกัน
อืมๆๆ ค่ะ
ดร.วิรไทสันติประภพ อดีตผู้ว่าแบงค์ชาติคนก่อนหน้าก็เคยเป็นที่ปรึกษาของนายกประยุทธ์เหมือนกันทำไมสองมาตรฐานล่ะ เห็นไหมคือถ้าเราไม่ฟังสิ่งที่คุณนันทิยาอ่านให้ฟังเมื่อกี้เนี่ยเราก็อาจจะใช่เว้ย
มีสื่อ
แต่จริงๆมันไม่ใช่
มีสื่อพยายามจะโยงจำได้ไหมคะวันแรกที่มีข่าวมาว่าตำแหน่งของคุณโต้งไม่ผ่านอะ แล้วมีสื่อ
อืม
สำนักหนึ่ง พยายามจะไปโยงว่า เพราะว่ามันไปดันไปเจอตอที่ว่าก็คือตอที่พี่กองพูดถึงเนี่ยแหละ
อืม
มันดันไปเจอตอว่าเอ้าคุณเศรษฐพุทธก็เป็นที่ปรึกษาของนายกเหมือนกัน
อืม
ถ้าหากว่าคุณโต้งไม่ผ่านเนี่ย เดี๋ยวคุณเศรษฐเดี๋ยวตอนยุคตั้งแต่ยุคนั้นก็จะเจอปัญหา
อืม
เนี่ยมีการพยายามนำเสนอแบบนี้ประมาณว่าเปิดเบื้องลึกเบื้องหลังว่าทำไมวันนั้นถึงมีการเสนอข่าวที่พลิกไปมาใช่ไหมตอนสายบอกว่าหลุดจากตำแหน่งพอตอนบ่ายบอกกรรมการกฤษฎีกาขออภัยเลขากฤษฎีกาออกมาบอกว่าเขายังประชุมกันไม่เสร็จเลย
อืม อืม
สื่อก็สำนักนี้ก็มานำเสนอแล้วว่า
อืม
อ๋อมันเป็นเพราะแบบนี้อารมณ์เหมือนไปเจอต่อ ก็เลยทำให้
อืม
เขาต้องมานั่งเคลียร์กันอะไรกันอะไรประมาณเนี้ย
อา
แต่ทีเนี้ย วันเนี้ยของการนำเสนอเนี่ยมันทำให้เราได้เห็นชัดเจนว่าการทำงานที่ผ่านมาของเขา ของคุณกิตติรัตน์เนี่ยเป็นยังไงดำรงตำแหน่งอะไรมีอำนาจหน้าที่อะไรอย่างไรบ้าง
อืม
ซึ่งมันน่าจะทำให้เคลียร์ได้นะคะว่าการที่ คณะกรรมการทั้ง3ชุดพิจารณาแบบนี้มันมีเหตุและผลของมันอยู่นะคะ
ครับ แต่จริงๆเรื่องแบบนี้เนี่ยก็น่าที่จะเป็นเรื่องที่ผมไม่แน่ใจว่าจากนี้ไปเนี่ยทางสำนักงานนะหมายถึงตัวสำนักงานนะไม่ใช่ตัวกรรมการนะสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาเนี่ยจะได้มีการแถลงเป็นทางการ หรือมีการอธิบายอะไรต่างๆคือไม่ใช่เป็นแบบแหล่งข่าวอะนะมีการแถลงอย่างเป็นทางการถึงสาเหตุถึงเหตุผลถึงข้อมูลเหมือนกับกรณีให้เราฟังศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยอะเราจะถ้าฟังด้วยความเที่ยงธรรมเราก็เราจะเห็นภาพเลยว่าอ๋อที่ศาลท่านมองแบบนี้เนี่ยนะเป็นเพราะอะไรมันมีเหตุผลมีข้อมูลประกอบอย่างกรณีคุณกิติรัตน์เนี่ย ไม่ใช่แค่ดำรงตำแหน่งอย่างเดียวแต่มีข้อมูลอื่นประกอบด้วย กรณีผู้ว่าเศรษฐพุทธหรืออดีตผู้ว่า ดร.วิรไทยอย่างเงี้ย มันต้องไปดูอีกว่าเอ้ย เขาได้รับการแต่งตั้งจริงแหละแต่ว่าการก่อนที่เขาจะมาสมัครเนี่ยนะอันนี้ประเด็นหนึ่งเรื่องระยะเวลาในการลาออกจากตำแหน่งระยะเวลาประเด็นหนึ่งสอง โดยตำแหน่งของที่ปรึกษาของนายกเนี่ยนะถ้ามันลอยๆเนี่ยมันไปมีบทบาทอำนาจเท่ากับคุณกิติรัตน์ที่เป็นประธานอนุกรรมการแก้นี้ไหม ใส่เสื้อพรรคการเมืองไปดูโครงการอะไรต่างๆในนามของที่ปรึกษาไหม อะไรต่างๆเหล่านี้คือมันมีรายละเอียดนะนี่ไม่ได้มาปกป้องสองอดีตสองผู้ว่าเนี่ยนะครับเพียงแต่ว่า คือมันมีรายละเอียดเวลาคุณพูดรายละเอียดไม่ครบทุกด้านไงเป็นแบบตั้งประเด็นมาให้คนเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ นะแล้วยิ่งดูพฤติการเอาเราไม่ต้องดูรายละเอียดดูพฤติการ ของ แต่ละคนเนี่ยก็จะมีความแตกต่างกันในแง่ของการ ความสัมพันธ์กับทางการเมืองนะครับ เอานี่เรื่องของคุณกิติรัตน์นะครับเดี๋ยวรอความชัดเจนที่เป็นทางการนะวันนี้ผ่านมา3วันแล้วก็ยังไม่มีอะไรที่เป็นทางการนะครับแต่ยังไงต้องแจ้งหนังสือไปแหละเพราะว่า กระทรวงการคลังถามกฤษฎีกาก็จะต้องตอบกรณีคุณกุลิศเนี่ยนะ ทาง กฤษฎีกาเนี่ยไม่ได้พิจารณาเพราะว่ากระทรวงการคลังถามมาเฉพาะกรณีของคุณกิติรัตน์ที่ได้รับการคัดเลือกจากคณะกรรมการสรรหานะ